ยินดี
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
นะ เราก็รู้เองแหละแม่ค้าเขาสั่งเยอะใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าสั่งน้อยไม่ใช่แม่ค้าแน่ใช่ไหมนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งทานจะสั่งเป็นเซต
สั่งเป็นเซตนะ
ใช่ค่ะ
น้ำซอสเราก็ลูกค้าก็ไปเอาที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ลงตัวต้องเป็นน้ำซอสของที่นี่เลย
ใช่
แล้วก็สุดเจ็บจริงๆแม่ค้าเนี่ย
<laughs>
อันนี้ไปสกรีนทางไหนมาเนี่ย
ไปสกรีน
สกรีนทางไหนมา แล้วเมื่อไหร่จะลอกออกเนี่ย
ไป <laughs> ต้องอาบน้ำค่ะ
<laughs> ต้องอาบน้
ต้องอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำตลอดชีวิตเลยนะครับวันนี้นะ
อาบน้ำตลอดชีวิตค่ะ
สวัสดีครับผมปั่นป่วน channel ครับวันนี้มาอยู่ที่ร้าน อะไร zaa บาร์บีคิวแอนด์กริลนะครับ ก็เป็นร้านบาร์บีคิวนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าบาร์บีคิว ร้านนี้มีแมวด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะรู้ว่าแมวอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วตามเข้าไปพูดคุยกับแม่ค้าเลยนะเนี่ยร้านนี้นะมีแมวด้วยใช่ไหม ไม่ใช่
นี่ค่ะ
แมวป่านะเดี๋ยวเราไปดูว่าแมวป่าคืออะไรนะครับร้านนี้โอ้โหรับรองได้เลยว่านะครับอย่างที่บอก มีความสนุกและมีความอร่อยอยู่ที่ร้านนี้เลยนะครับ เข้าไปดูเลยโอ้โหสุดติ่งเลยแบบน้ำหยดเยิ้มๆเลยนะครับ น้ำลายแตกแน่รับรองนะขายไม่แพง ขายหมดพันไม้กลับบ้าน นะครับเข้าไปดูเลยอย่ารอช้า เจ๊เอ๋ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ลองได้ค่ะอร่อยนะคะยัง10แถม1เหมือนเดิมค่ะ
นุ่นไหมคะเขียนตา
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น signature look ส่วนโดยเฉพาะของร้านค่ะ
ไหน ดูเต็มๆหน่อยดิ
ใช่ค่ะ
signature เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น signature look เลยได้ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรผีเสื้อหรืออะไรครับเนี่ย
เป็น cat eye ค่ะแบบ
อ๋อ cat eye
นางแมวป่าใช่แล้วค่ะ
นางแมวป่า
ใช่แล
คอยข้ม้ำเหยื่อ
ว ใช่ค่ะเวลาเหยื่อผ่านหน้าร้านปุ๊บก็ขย้ำเลยใช่แล้ว
ขย้ำเลยนะไม้แล้วขย้ำไม้ละเท่าไหร่ครับ
ขย้ำไม้ละ5 บาทค่ะ
ขย้ำไม้ละ5 บาท
ใช่แล้วค่ะ
มีอะไรให้ขย้ำบ้างครับ
มีหลักๆเลยจะมีหมูมีไก่แต่ว่าตอนนี้ก็มีแฮมแล้วก็มีไส้กรอกแดงในตำนานค่ะ
อ๋อไส้กรอกแดงในตำนาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีไว้ให้ขย้ำกันแบบว่าโอ้โหสุดๆเลยนะ
ใช่ค่ะมีให้ขย้ำกันสะใจเลยค่ะ
นางแมวป่าประจำอยู่ที่ไหนนางแมวป่า
ปกติแล้วอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
นางแบบ
ขายแค่3 วันเท่านั้นเลยเอง
วันไหนเอ่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เฉพาะที่เวอร์ไนท์มาร์เก็ตเท่านั้นเลย
เวอร์ไนท์มาร์เก็ตแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเวอร์
ที่นี่เลยค่ะ
day อยู่เลย
อ้าวเวอร์เดย์ค่ะ
แต่เมื่อกี้ก็ เวอร์ rain นะฝนตกกันมาแบบโอ้โหนะ
เวอร์เรนค่ะ โหใจแม่ค้าใจแป้ว
แม่ค้านี่ใจแป้วกันตามๆกันเลย
ใจแป้วเลยค่ะปกติแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะแบบ
นะ
เป็นความหวังของแม่ค้าเลยฝนตกเนี่ยแม่ค้าใจแป้วเลยค่ะ
ใช่ แม่ค้าใจแป้วเลยไม่เป็นไรครับพอฝนตกปั๊บเจ้าของตลาดรีบไปหาคนปักตะไคร้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ สงสัยวันนี้ได้คนปักตะไคร้ดี
ใช่คนต่างจังหวัดตะไคร้ดีใช่ไหมคะใช่
แม่
ค่ะ
แบบว่ามากันโอ้โหมืดฟ้าครึ้มๆเลยนะตกกันแบบโอ้โหพอปักตะไคร้เท่านั้นแล้วหยุดทันทีเลยนะครับนี่นะ
ใช่ค่ะ โห หยุดทันทีเลยใช่ค่ะแม่ค้ายิ้มออกเลยค่ะ
แม่ค้ายิ้มออกเลย
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ลูกค้าเข้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ10แถม1เหมือนเดิมค่ะเรียกเลยเรียกวางทั้งถาดได้เลยค่ะ
ซื้อกี่อันแถมนะ
10แถม1ค่ะ
10แถม 1 นะ
ใช่ค่ะ หมูแพงยังไงก็10แถม1เหมือนเดิมค่ะ
อีกหน่อยเราก็จะ1แถม10
ไก่หนู 1แถม10ใช่ไหมคะอันนั้นเอาแม่ค้าไปด้วยค่ะถ้า1แถม10
นะ 1แถม10เอาแม่ค้าไปด้วยนะครับ
ใช่เอาแม่ค้าไปด้วยค่ะ
นะ
ค่ะเลือกเลยค่ะวางข้างถาดได้เลยค่ะ ค่ะ
แม่ค้า
ได้ค่ะ
นางแมวป่าขย้ำเหยื่อที่นี่มากี่ปีแล้ว
ใช่ ยังไม่ถึงปีค่ะเกือบปีแล้วค่ะเดี๋ยวสิ้นพฤษภานี้ก็ปีหนึ่งค่ะ
เป็นพฤษภาปีผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะอย่างที่นี่ดีมากเลย
ดีมากเลย
ค่ะใช่ค่ะ สูงสุดเลยที่นี่เป็นรายได้สูงสุดเลยค่ะคุณลูกค้ารับพริกไทยเพิ่มไหมคะ รับเนาะ
ฝนตกกันเหงื่อซก
โอ้โหเหงื่อซกเลยค่ะ
เหงื่อซก
แม่ค้าแบบว่า
โอ้
ไม่ใช่ขายดีนะเหงื่อซกอยู่
นี่ผมยืนหลบมานี่
ใช่ค่ะ
พระเจ้าช่วยลูกค้า โอ้โห ขอแวบหน่อยนะแวบๆดูข้างล่างแล้วกันนะไม่เห็นหน้าลูกค้านะครับเนี่ยนะโอ้โหลูกค้าแน่นๆนะ
ค่ะแถมหนึ่งไม้คุณลูกค้ารับไปเลยดีคะ
นี่นะเขาเรียกว่าร้านอะไรนะร้าน
จ้าบาร์บีคิวแอนด์กริล
หน้างอรอนานซอสสไตล์คนไทย แม่ค้านางแมวป่าคอยขย้ำเหยื่อ นะนี่นะ
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบแคปชั่นแบบว่าแม่ค้านางแมวป่าคอยขย้ำเหยื่อ
คอยขย้ำ แล้ววันนี้ขย้ำเหยื่อไปกี่รายแล้ววันนี้
50 บาทค่ะ โอ้วันนี้หลายรายแล้วค่ะเพราะว่าใช่ค่ะ
หลายรายแล้วนะ แล้วเอาเหยื่อมาให้ลูกค้ากี่ไม้ครับวันนี้
เอาเหยื่อวันนี้เหรอคะ
ครับ
วันนี้เอามาแค่เบาๆค่ะ1,000 ไม้ค่ะ
พันไม้
ใช่ค่ะ
พระเจ้าช่วยเอาเงินไปไว้ไหน
ค่ะ <laughs> แหม
แหม
เงินเก็บไว้ค่ะ
เอาเงินเก็บไว้นะครับนี่โอ้โหสุดๆนะนี่แม่ค้าเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ มีเงินต้องเก็บไว้ค่ะ
อันนี้หมดแค่นี้แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ยังมีอีก
มีค่ะโอ้ยค่ะ
ไหน โอ
บอกแล้วว่าวันนี้เอามาเยอะค่ะ
้
เพราะว่าปกติเนี่ยลูกค้าจะบอกว่า ให้ทำเพิ่มแต่ว่าแม่ค้า ไม่สามารถแม็กซิมัมแบบเท่านี้ได้จริงๆเนี่ยค่ะไม่สามารถทำเพิ่มได้
นะ
คือถ้าหมดแล้วก็หมดเลยอะค่ะ
หมดแล้วก็หมดเลย
ใช่หมดแล้วหมดเลยค่ะ
นางแมวป่าลอง แนะนำนะเหยื่อว่าจะมา งับเหยื่อที่นี่ได้ยังไงบ้างครับที่ไหนมายังไงได้ครับ
อ๋อใช่ ค่ะถ้าลูกค้าอยู่แถวนี้ก็สามารถมาได้เลยที่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตค่ะแม่ค้าจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะปกติไม่หยุดค่ะร้านของแม่ค้าเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังจุดสังเกตก็คือด้านหลังร้านขายยาบิ๊กยาข้างหลังอะค่ะ ก็มาถึงก็มาได้เลยเพราะว่า แม่ค้าน่าจะมีคนเดียวที่มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ
เขาเรียกว่ากิมมิกไหม
ใช่ค่ะมีกิมมิคแล้วก็
มีกิมมิก
ใช่ค่ะ มีร้านเดียวค่ะแล้วก็สังเกตป้ายร้านได้ค่ะก็จะเป็นซาบาร์บีคิว
โอ้ อายุ17กล้าแต่งขนาดนี้
ใช่
สุดจริงๆนะ
เห็นไหม18จะแต่งเยอะกว่านี้อีกนะคะ
18จะแต่งเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วครบ18วันไหนนะ
ใช่ค่ะ ครบ18ก็ตุลาค่ะใกล้แล้วค่ะ
เดี๋ยวตุลามาใหม่
ใช่ค่ะตุลาก็
นะ
anniversary เลยใช่ค่ะ
จัดเต็มเลยนะจัดเต็มทั้งเดือนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ยนะ ลืมถามเลยแม่ค้าชื่ออะไรครับ
แม่ค้าชื่อโอค่ะ
ชื่อโอนะ
ใช่ค่ะ
ใครจะเอารับไปโอได้ไหม
อะไรนะคะ
ใครจะรับไปโอได้ไหม
ยินดีเลยค่ะ
ยินดีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
10แถม1เหมือนเดิมเลยนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดเจ็บจริงๆไหมคะเนี่ย
<laughs>
อันนี้ไปสกรีนทางไหนมาเนี่ย
ไปสกรีน
สกรีนทางไหนมา แล้วเมื่อไหร่จะลอกออกเนี่ย
ไป <laughs> ต้องอาบน้ำค่ะ
<laughs> ต้องอาบน้ำ
ต้องอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำตลอดชีวิตเลยนะครับอันนี้นะ
อาบน้ำตลอดชีวิตค่ะ
ร้ายจริงๆ
<laughs>
เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
จริงๆจริงๆเป็นรูปครุฑพาแต่ว่าเป็นแปลงตามสไตล์ของเราเองนะคะ
ตามสไตล์เราเองเปรี้ยวๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วขายที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วที่เหลือทำอะไรครับเนี่ย
ที่เหลือทำตามออเดอร์ค่ะมีลูกค้าสั่ง
อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะไรเดอร์เนี่ยเหรอ
ไม่ค่ะเราทำส่งแม่ค้าค่ะ
ส่งสดใช่ไหม
ใช่ค่ะทำบาร์บีคิวสดส่งแม่ค้าค่ะ
อ๋อส่ง freeze ไปปะ
ไม่ freeze ค่ะแช่น้ำแข็งเพราะว่าเราจะไม่ให้ลูกค้าขายเนี่ยให้วันต่อวันนะคะ
อ๋อ
ค่ะส่งวันนี้ขายพรุ่งนี้อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แค่น้ำแข็งกับ freeze นี่มันแตกต่างกันยังไงเนี่ย
คือถ้า freeze เนี่ยคือเราทำบาร์บีคิวสดเราจะเสียบผักไปให้พร้อมเลยเพราะฉะนั้นถ้าไป
อ๋อ
freeze แล้วผักจะสุกค่ะไม่ได้ใช่
อ๋อโอเคตามนั้นนะครับ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ย เราส่งที่ไหนบ้างส่งทั่วประเทศหรือส่งในเฉพาะพื้นที่เขต
ส่งเฉพาะพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ไหนเอ่ย
พื้นที่สามพรานพื้นที่ เรียกว่าอำเภอสามพรานเนี่ยแหละค่ะจะละแวกดอนหวายละแวกสาย4สาย5สาย3ค่ะก็จะมีแม่ค้าอยู่ปะปาย ค่ะ
เราส่งนี่เราส่งยังไงครับ
เราส่ง4.25 บาทค่ะ
4บาท25แล้วก็ไปขายกัน25เอ้ยขายกัน5บาท
ส่วนใหญ่ที่
7 บาท
ใช่ค่ะ7 บาท3 ไม้ 20ใช่ค่ะ
ก็ได้ 2บาท 75สตางค์ต่อไม้
ใช่ค่ะ
นะครับส่งถึงบ้านเลยหน้าบ้านเลยหน้าประตูบ้านเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ เรานัดที่ปั๊มปตทค่ะ
อ๋อให้มารับด้วย
ใช่ค่ะลูกค้าต้องมารับเองค่ะ
ไม่ค่ะ ปตทไหนเอ่ย
อะไรนะคะปตทสายสี่ค่ะ
ป ตทสาย4นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงถ้ามีใครสนใจอย่างเงี้ยแม่ค้าบอกเบอร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
บอกเบอร์ได้เลยครับ
0967598822ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่งกลัวไม่ได้ยินกลัวคนจำไม่ได้
ได้ค่ะ0967598822ค่ะ
โทรมา
โทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ยังไงนะ โทรมาถามว่ายังไงได้มั่ง
โทรมาถามว่าปกติก็จะมีสองอย่างก็คือถ้าแม่ค้าด้วยกันก็จะโทรมาออเดอร์ทำบาร์บีคิวสด ก็จะมีแฮมมีหมู มีไก่ แล้วก็มีไส้กรอกแดงในตำนาน ก็รับทำทุกร้อยอะค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะสั่งเป็น100 200 300อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือสั่งทาน สั่งทานก็จะมารับที่นี่
อันนี้เราแบบว่าเราขายพร้อมไม่นี่เลยป่ะพร้อมน้ำยำน้ำ
ถ้าสำหรับแม่ค้าเนี่ย4.25 บาทเนี่ยพร้อมซอส
พร้อมซอส
จ้ะแต่ถ้า4 บาทเนี่ยซอสโลละ100
ซอสโลละ100นะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นแม่ค้านี่เราจะแถมซอส
แถมซอสคือ4.25
อย่างนี้ผมก็บอกว่าผมเป็นแม่ค้าดิก็ได้
บาท ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าจะบอกยังไงเราก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะว่า
ผมไม่ได้เป็นแม่ค้าไงแต่ผมบอกแม่ค้าเพื่อที่จะเอาน้ำซอสอ่ะ
อ๋อ ก็ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีดิ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
นะ เราก็รู้เองแหละแม่ค้าเขาสั่งเยอะใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าสั่งน้อยไม่ใช่แม่ค้าแน่ใช่ไหมนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งทานจะสั่งเป็นเซต
สั่งเป็นเซตนะ
ใช่ค่ะ
น้ำซอสแล้วก็ลูกค้าก็ไปเอาที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ลงตัวต้องเป็นน้ำซอสของที่นี่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะ สูตรนี้ทำเองค่ะ
ใช้มะเขืออะไรเนี่ยมะเขือคืน
มะเขือคืนมะเขือแดงค่ะไม่ใช่
มะเขือแดงไม่ใช่
หยอกค่ะหยอกสวัสดีค่ะลูกค้า
นะ
จ๋ารับเท่าไหร่ดีคะ30 บาทนะคะ
30 บาท
ได้ค่ะ คุณลูกค้าใส่พริกไทยเพิ่มไหมคะ
30 บาทกี่ไม้
30 บาท6ไม้ค่ะ ไม้ละ5 บาทค่ะ
5 3
ได้
30 บาท
ใช่ค่ะ แต่ถ้าซื้อเป็นเซตก็10ไม้แถม1ไม้ เซตหนึ่งก็50 บาท
แล้วไส้กรอกแดงนี่ทำเองไหม
ไส้กรอกแดงไม่ได้ทำค่ะ แต่ว่าใช้แบรนด์ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ทานตอนอนุบาลนะคะ
เขาเรียกว่าในตำนานเลย
ใช่ค่ะ ใช้ไส้กรอกแดงในตำนานขอบคุณค่ะ
นะ ตำนานคือดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมเลยค่ะ
ไม่ใช่เละนะ
ไม่ค่ะ ดั้งเดิมเลยค่ะ
<laughs> นึกว่าตำนานจนเละไม่ใช่เละนะครับ
ยืด ไม่ค่ะไม่ใช่ตำนานกันเลยค่ะ
โอ้แม่ค้าดูช่องปั่นป่วนchannel ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะ
แม่ค้ากำลังดูเลย คุณลูกค้าใส่พริกไทยเพิ่มไหมคะ
พริกไทยเพิ่มคิดอีก2 บาท
ไม่คิดค่ะฟรีค่ะ
อ๋อไม่คิดนะครับ
เพราะว่าปกติตอนหมักเนี่ยก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยชอบความหอมของพริกไทยลูกค้าก็จะสั่งเพิ่มให้ใส่เพิ่ม
ลูกค้าเอาพริกไทยตามใจเลย
ใช่ค่ะ
น้องเอากระปุกไปเลย
<laughs> อันนี้ต้องตามน้องไปที่บ้านแล้วค่ะแล้วก็บอกคืนใช่ค่ะ
ต้องตามน้องไปที่บ้านนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เรียบร้อยขายดี
ได้ค่ะ
อันนี้ว่าประมาณว่ารูดทีเดียวพอดีคำเลยเนี่ย
ใช่ค่ะหนึ่งไม้หนึ่งคำค่ะ
ใช่ไหม หนึ่งไม้หนึ่งคำได้
ใช่ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่า
พริกด้วยผักด้วยค่ะใช่
พริกด้วยผักด้วย
healthy นิดนึง
ไม่เหี่ยวแล้วเงี้ย
<laughs> คุณลูกค้าใส่พริกไทยเพิ่มไหมคะค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าคลุกน้ำ สุกไหมเนี่ย
ค่ะสุกค่ะสุกค่ะแต่ว่าที่เห็นแดงๆเนี่ยคือหมูจะมีสองด้านแต่ว่าคือเราสไลด์บางอยู่แล้วสุกแน่นอนค่ะ
สุกไหม สุกนะ อ๋อ ถ้าไม่สุกเอาไม้มาคืนได้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะลูกค้ามาเคลมมาลูกค้ามาบอกครั้งหน้าก็จะแถมให้ลูกค้าเพิ่มเลย
นะ
แต่ถ้าลูกค้าชอบแห้งนะคะ
ไอ้สุกไม่ว่าหรอกครับบนเตาจะไหม้แล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ชวนแม่ค้าคุยบนเตาจะไหม้แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าคนไหนมาซื้อหลังจากอันนี้ไหม้นะอย่าโทษแม่ค้านะต้องโทษปั่นป่วน
สักครู่นะคะ
channel นะชวนแม่ค้าคุยนะครับ
ใช่ไม่ปกติลูกค้าน่ารักบอกลูกค้ารอสักครู่ลูกค้าก็รอค่ะเพราะว่าแม่ค้าคนเดียวก็จะกลับไปด้วยหายไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ค้าคนเดียว
ลูกค้าก็จะเข้าใจ ในคอนเซ็ปต์ของร้าน
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องกิน
ไม่ใช่ค่ะกินนะคะลูกค้า
<laughs> แม่ ปั่นป่วน channel จะมาวางยาให้แม่ค้าแล้ว
ใช่ค่ะ
จะมาดราม่าร้านนี้แล้วนะ
ดราม่าร้านนี้นะคะ
อันนี้เราหยอกแม่ค้าเขาสนุกมากนะครับเนี่ย ลูกค้ารู้เลยว่า ยิ้มในแมสอ่ะ <laughs> ยิ้มในแมสข้างหลังผมเต็มเลยลูกค้านะครับ
ลูกค้ายิ้มเลยไหม ขอบคุณค่ะ
มาเจอกันได้นะนี่สไตล์นางแมวป่านะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สไตล์นางแมวป่า
คุณลูกค้ารับอะไรคะ
เอาหมูห้า
หมูห้านะคะ
แล้วก็เอาอะไรไก่
อันนี้สาม หมูห้าไก่สามนะคะ แล้วก็เอา แฮมนะคะ แฮมสองเลยนะคะแถมหนึ่งไม้ ใช้กันได้นะจ๊ะได้ยกเส้นหนังได้เลย คุณลูกค้ารับพริกไทยเพิ่มไหมคะ ได้ค่ะได้
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับช่องปั่นป่วน channel นะครับมีร้านดีๆที่ไหนแล้วก็ร้านน่ากินที่ไหนก็จะพาไปตลอดเลยนะครับ ก็กดติดตามกดติดตามแล้วก็ดูไปนะครับรับรองว่าร้านเด็ดเราไม่พลาดแน่นอนร้านเด็ดร้านดีร้านดังร้านไม่เด็ดไม่ดีไม่ดังปั่นป่วน channel ไม่ไปนะครับผมบอกให้เลยนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรวมทั้งแม่ค้าด้วยไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อวยพรเป็นกาโตะเลยนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหมูกับไก่พี่
หมูกับไก่เท่าไหร่
รวมกัน 20 บาท
ได้ค่ะตักขึ้นครับผม